ครับสวัสดีพ่อแม่ FC ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรง ชาแนลครับ ตอนนี้ก็ทยอยมามากแล้วครับเนาะ ญาติโยมที่จะมากราบหลวงปู่ครับวันหยุดเนาะครับเนาะ ครับ เมื่อคืนนะครับเนาะโอ้ยหนองบัวลำพู เมื่อคืนหนองบัวลำพูอะยะพี่น้องเอ้ยคน วัดแตก วัดโจบอกวัดแตก พ่อแม่ซีให้กำลังใจล้นหลามแล้วครับเนาะโอ้ครับ ดีใจนำลาอุ๋งอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้มีคิวแสดงอยู่ที่ เดี๋ยวดูกันร้อยเอ็ดหรือสารคาม วันนี้วันที่7วันนี้วันที่8ครับบ้านดอนกลอย โกสุมพิสัยมหาสารคามนะครับเอาจากหนองบัวลำพู ย้อนขึ้นมาสารคามนะครับเนาะเอา พี่น้องสารคามก็ให้กำลังใจเลยครับเด้อครับ จากเมื่อคืน ครับวัดแตกวัดแตกเนาะครับเนาะโอ้คนแน่นวัดเลยครับ วันนี้สารคามโกสุมพิสัย มาใกล้ สำนักงาน สาวน้อยแล้ว <laughs> มาใกล้สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ววันนี้นะครับเนาะครับ คืน คนให้กำลังใจล้นวัดนะครับเนาะโนนสัง หนองบัวลำพู ตรงนี้น่าจะเต็มแล้วมั้งทีมงานแสดงนักแสดงสมทบพ่อแม่ FC เนาะ จากบอสโจที่ตั้งเป้าไว้300นะครับเนาะน่าจะเต็มแล้วมั้งตอนนี้ <laughs> แสดงร่วม คายอ้อนะครับเนาะ คายอ้อนะครับ ก็ ถ่ายทำได้ หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตอนนี้เนาะถ่ายทำได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเนาะ ดู ช่อง พี่การชัยนะครับดูช่องพี่การชัยนะครับ โมทนานะครับขอบคุณ ขอหักไม่หักนะครับจากสวิตเซอร์แลนด์บ่สวิตเซอร์แลนด์บ่ เหมามาเท่าไหร่ เหมา บอก เหมาทำบุญบ่50,000นะโอ้ ตอนนี้ช่วงนี้ก็กำลังเดินทางเนาะสำหรับทีมงานนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จากหนองบัวลำพูมา สารคามนะครับเนาะโกสุมพิสัยสารคาม วันนี้หลวงปู่มีกิจนิมนต์นะครับเนาะงาน ครับก็ ยังอยู่ที่งานอยู่นะครับเนาะยังไม่ได้กลับมาที่วัดนะครับเนาะหลวงปู่กับ มีญาติโยมมาคอย นะครับหลวงปู่นะครับหลายท่านเลยกันนะครับเนาะ แม่ครัวก็กำลังประกอบอาหารนะครับเนื่องจากหลวงปู่ต้องกลับมาฉันที่วัดนะครับเนาะ ไปงานนะครับก็กลับมาฉันภัตตาหารที่วัด หลวงปู่ไม่ฉันผงชูรสนะครับเนาะอันนี้ <laughs> สำคัญเลย ครับหลวงปู่จะไม่ฉันผงชูรสนะครับเนาะ ก็ เลยต้อง กลับมาฉันที่วัดนะครับแทบจะทุกครั้งนะครับที่มีกิจนิมนต์นะครับเนาะก็มีบางงานที่ ญาติโยมทราบนะครับก็ประกอบอาหารก็แยกนะครับไม่ใส่ผงชูรสนะครับเพื่อถวายพระทหารหลวงปู่นะครับเนาะ อากาศช่วงนี้ก็เริ่มแปรปรวนนะครับเนาะมี ช่วง กลางคืนนะครับเย็น ถึงใกล้สว่างนะครับเย็นจนถึงเช้านะครับเนาะ พอช่วงบ่ายอากาศร้อนระอุนะครับเนาะ มีเมฆบางส่วน ภาคตะวันออกนะครับก็มีฝนนะครับเนาะ นี่ก็ ให้ทุกท่านปรับตัวนะครับดูแลรักษาสุขภาพนะครับเนาะครับ ช่วงนี้อากาศ ครับสำหรับงานพระป่าโรงเรียนนะครับบ้านหนองบุญนาคนะครับเนาะที่ ผมเป็น คณะกรรมการสถานศึกษาอยู่ด้วยนะครับเนาะก็ฝากพ่อแม่ที่ท่านใดนะครับ จะร่วมอนุโมทนานะครับก็ทักไปนะครับที่ เพจ Facebook นะครับของโรงเรียนบ้านหนองบุญนาคได้เลยนะครับเนาะบริจาคโดยตรงนะครับเข้าบัญชีของทางโรงเรียนนะครับเนาะ เพื่อนำเงินสมทบในการสร้างโดม นะครับที่ระลึก85 ปีโรงเรียนบ้านหนองบุญนาคนะครับเนาะ ก็จะรวมศิษย์เก่าศิษย์ใหม่นะครับคณะครูบาอาจารย์นะครับตลอดจนผู้ปกครอง นะครับคณะกรรมการสถานศึกษานะครับก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเนาะขอบคุณและอนุโมทนากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพ โรงทานต่างๆนะครับเจ้าภาพ พระป่าสามัคคีนะครับหรือจะเป็น ท่านที่จับจองเสื้อนะครับที่ระลึกของทางโรงเรียนนะครับ85 ปีนะครับมี ถูกไซส์ให้ท่านได้แจ้งนะครับได้จับจองนะครับเนาะ250 บาทต่อ1ตัวนะครับเนาะ ค่าใช้จ่ายนะครับนำเงินสมทบในการสร้างโดมของโรงเรียนนะครับอนุสรณ์85 ปีนะครับของทางโรงเรียนนะครับเนาะอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้อะไรนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเนาะขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกดวงสวัสดีครับ